สวัสดีครับพบกับปื้มอีกแล้วนะครับผมโหวันนี้เย็นเลยนะครับ ตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วนะครับผมก่อนกลับบ้านเนี่ยก็จะพามาชมสองคันนะครับทีเด็ด ท้ายมือของผมอ่า Ultimate นะครับตัวท็อปของเราขวามือคิดว่ารุ่นอะไรครับคันนี้ Active นะครับ Active ขาวมุกนั่นเองนะครับผม อ่าสวยเลยแต่งภายนอกกันดูไม่ออกนะครับว่าใครเป็นตัวท็อปใครเป็นตัวรองนะครับอ่าให้ชมก่อน โอเคมาเจาะคันซ้ายก่อนเลยดีกว่า Ultimate นะครับ <coughs> คันนี้ก็ลูกค้าก็ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ชุดล้อเลนโซ่นะครับผม เจเกอร์ขอบยี่สิบมาพร้อมยางเดิมของ Bridgestone นะครับ อ่า ยางเดิมติดรถเลยนะครับคันนี้ wrap หลังคาดำเพิ่มเติมนะครับเพิ่มมิติตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับผมเราก็จดสองสีให้เลยนะครับไม่ต้องห่วงเนาะ สวยงามรับประกันปีหนึ่งนะครับผมตัวนี้แล้วก็เสริมฟังก์ชันกล้องรอบคันนะครับ อ่าใต้กระจกหนึ่งจุด แล้วก็หน้ารถหนึ่งจุดด้านหลังหนึ่งจุดนะครับผม โอเคสวยงามเลยใช่ไหมคันนี้ ตัวท็อป สามพัน ขี่ตืดๆเลยนะครับผมถัดมาด้านหลังครับ ลูกค้าก็ตกแต่งเป็นคาดเอวมาสโตะเพิ่มเติมนะครับ ให้ตัวรถด้านท้ายเนี่ยมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับสวยงามเลยนะครับแล้วก็ ใช้งานเสริม scuff plate ด้านท้ายนะครับผมขออนุญาตเปิดให้ดูนะครับ ปั๊บ อ่าการลอย ชายประตูด้านหลังนะครับเวลายกของเกยของเนี่ยไม่เป็นรอยแน่นอนนะครับรักษาตัวรถของท่านด้วยนะครับผม ปิดปุ๊บ โอเคแล้วก็จะเห็นตรงนี้จะมีกล้องสองตัวนะครับไม่ต้องตกใจเนาะอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ลูกค้าติดตั้งเพิ่มนะครับเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันนะครับผม สามารถบันทึกภาพอุบัติเหตุได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงเนาะเสียบแฟลชไดรฟ์ตัวเดียว จิ้มตัวเดียวนะครับเซฟได้หมดเลยนะครับโอเค วันนี้เราก็จะมากันแบบเร็วๆเลยนะครับผมวันนี้เป็นแนวทางการแต่งเนาะเผื่อลูกค้าคนไหนอยากได้แบบนี้นะครับผมก็จัดการให้ได้ ขยับมานะครับเป็นตัวเริ่มต้นของเราเนาะ ชวบ อ่าราคาต่างกันอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะ แล้วแต่คุณจะชอบกันนะครับว่าชอบแบบไหนนะตัวนี้ตัวเริ่มต้นของเรางบแต่งคันนี้อยู่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม มาพร้อมชุดแต่งวาซูม่ารอบคันนะครับมาชมกันใกล้ๆเลย ปกติแล้วเนี่ย Active เนี่ยจะเป็นกระจังหน้าดำอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เสริมตัวครอบของกระจังหน้าวาซูม่าเข้าไปนะครับผมดูดุขึ้นเยอะเลยนะครับ เอกลักษณ์คือจะเป็นสีน้ำเงินสีแดงตรงนี้ เนาะ โอเคแล้วก็เสริมฟังก์ชันกล้องรอบคันเหมือนเหมือนกันนะครับคันนี้ก็จะดูตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดแต่งก็มีความสวยงามนะครับสีขาวสีเทาสีดำตัดแดงนะครับผมดุยิ่งขึ้นเลยนะครับ มองเผินๆยังไงก็ไม่รู้แน่นอนว่าตัวไหนรุ่นไหนรองท็อปหรือว่าตัวเริ่มต้นนะครับผมขยับมาด้านข้างนะครับ ปกติแล้ว Active เนี่ยกระจกจะเป็นแบบพับปกติเนาะเป็นพับแบบกระบะทั่วไปนะอันนี้ก็ลูกค้าติดตั้งเป็นพับไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมานะครับ สังเกตได้ว่าจะมีไฟเลี้ยวเพิ่มขึ้นมาตรงนี้เหมือนกับตัวนู้นเลยนะครับผมคล้ายๆกันเลยลองเทียบดูนะครับอ่า เป็นไงภายนอกเหมือนท็อปทุกอย่างเลยนะครับผมได้เปรียบด้วยเรามีไฟทับทิมตรงนี้ ขออภัยครับ ได้เปรียบด้วยเรามีไฟเลี้ยวตรงนี้เพิ่มอีกหนึ่งจุดเป็นไงคุ้มไหม รุ่นเริ่มต้นคันนี้ก็ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับต่างกับตัวท็อปแค่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับว่าชอบสไตล์ไหนเอาคุ้มค่าก็แนะนำเป็นคันนี้แต่ถ้าอยากได้ออปชั่นแบบจบก็เป็นคันนู้นก็ได้นะครับผมโอเค อ่าในส่วนของล้อ คันนี้เนี่ย มาพร้อมชุดล้อของ Lenso อีกเช่นเดิมนะครับ เป็นล้อ อาร์ ที จี นะครับขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับผมขอย้ำว่า ยี่สิบ นิ้วนะ รัดยางนิโตะนะครับราคานี้อยู่ประมาณ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับรวมเทิร์นล้อเดิมกับเราไปเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวปื้มแถมครอบเบรกให้ ครอบดุมแถมให้นะครับ เป็นไงสวยงามเลยไหมดูไกลๆก็ได้สวยยังไงก็สวย หนึ่งร้อยยี่สิบ มีมิติมากเลยนะครับรถคือใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยแม่งเหมือนตัวท็อปเลยนะครับ ลูกค้าไม่สามารถแยกออกได้เลยอ่าพามาดูด้านหลังก่อน อย่างที่บอกนะครับชุดแต่งของวาซูมาก็จะมีชายบันไดตรงนี้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งจุดเนาะ โอเคแล้วก็ด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์บนครับ อ่าสปอยเลอร์บนสวยงามนะครับผม รับกับไฟท้ายนะครับ สวยงามเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของสเกิร์ตด้านหลังนะครับ ก็จะให้มิติดุยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สามารถเลือกปลายท่อได้นะว่าจะเอาเป็นแบบกลมหรือว่าแบบสี่เหลี่ยมนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบเหลี่ยมเนาะ แล้วก็คันนี้ก็เสริมฟังก์ชันนะครับเซ็นเซอร์ เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับสี่จุดก็คือหน้าสองหลังสอง มั่นใจถอยไงก็ไม่ชนแล้วก็มีกล้องถอยหลังให้อีกโอ้โหแค่นี้ก็สบายแล้วออปชั่นแต่งแค่นี้ประมาณแสนนิดๆนะครับผม ไม่ต้องไปซื้อตัวท็อปก็ได้ออกแค่ตัวนี้ก็จบแล้วนะครับสวยงามเลยแต่ว่าฝาเปิดยังเป็นแบบมืออยู่นะครับ แฮปอ่า เป็นแบบมือนะแต่ว่าก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับมีทั้ง kick sensor แล้วก็แบบไฟฟ้านะครับผมโอเค ก็มาสรุปกันด้านหน้าดีกว่าครับ อ่าสำหรับคันนี้ก็ถ้าลูกค้าสนใจเป็น Active สีขาวมุกนะครับเพิ่มก็จัดโปรให้เลยเนาะ สเต็ปนี้เลยล้อชุดนี้ชุดแต่งแบบนี้ได้พับไฟฟ้าด้วยนะครับจอ Android พร้อมกล้องถอย เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยไม่เกิน หนึ่งแสนสามพัน บาทนะครับบอกก่อนคุ้มแน่นอนนะครับโปรนี้ ยังไงก็ลองทักมาสอบถามกันได้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวท็อปออปชั่นครบ อ่า มีทั้งระบบ เอ ดี เอ เอส ความปลอดภัยนะครับเป็นเลิศชั้นเยี่ยมเลยนะครับ แล้วแต่คุณจะพิจารณานะว่าชอบรุ่นไหนยังไงก็ลองติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า แปด เจ็ด เก้า เจ็ด แปด นะครับหรือว่าเพจ Facebook อีซูซุ กับเซลปื้มนะครับผมยังไงก็ติดต่อมาได้เลยเนาะปื้มก็ยินดีรับสายทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคันนี้ก็พร้อมส่งมอบแล้วนะครับผมอีกสองคันพรุ่งนี้เดินทางไกลนะครับคันนี้สุราษฎร์ส่วนคันนี้ลูกค้ามารับที่โชว์รูมนะครับยังไงก็ ขอตัวก่อนนะครับผมวันนี้สวัสดีครับ